นี่เรียบร้อยครับนี่อย่างนี้ติ๊กยิงปลานะครับ หน้าปักคีลอกสไนเปอร์นะครับ เปลี่ยนยางง่าย ไปแล้วครับ อย่าหลุดนะ ลมมาจะได้ปลาหายหมดนะครับ ครับอยู่ใกล้ๆนู่น ตัวใหญ่ก็น่าวัดอยู่ อยู่ไกลก็ยิงไม่โดนก็ เก็บสาย นี่เรียบร้อยครับนี่อย่างนี้เหรอโดน นะครับ ขาวเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ ครับ ดูไซส์นะครับนี่ ติ๊กยิงปลานะครับ หน้าปักคีลอกสไนเปอร์นะครับ เปลี่ยนยางง่ายโอ้ถ้ามันไม่ลมนี่มันเลยนะครับนี่ ไหนล่ะไหนล่ะ มาขาวแล้วเมื่อกี้ ตัวไม่ใหญ่หรอกครับแต่มันมาขาว <laughs> ไม่รู้ว่าตัวใหญ่จะลอยหรือเปล่าช่วง เนี่ยครับช่วงช่วงสายๆ นะครับ แขวเลยครับ ชัดเท่าไหร่นู่นตัวนั้น อือหือ อืม ไม่โดน อืม ไม่โดนครับ อืม โดนนะครับ วิ่งแล้วนู่น หลุดครับเรียบร้อย อืมข้ามหัว ไม่แม่นเลยครับวันนี้ เมื่อก่อนนี้ปลาชงปลาช่อนนี่ฟูดีนะครับ วันนี้ไม่เห็นเลย ครับ เอาปลานิลน้อยไปก่อน <coughs> แต่ถ้าไซส์นี้เนี่ยพอได้นะครับนี่ ไซส์ของนั้นมันเล็กไปหน่อยนะครับนี่ เริ่มเห็นตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วครับ อย่าหลุดนะ นะครับ ระยะสิบกว่าเมตรนะครับ หางแดง <laughs> หางแดงแบบตัวเล็กครับ นี่ อุ้ยหลุดอู้ หลุดไปแล้วครับ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกับตัวเมื่อกี้ <laughs> ไปมาใกล้ๆซัดเลยเก็บเลย <coughs> ไม่ต้องเก็บแล้วตัวใหญ่